เลย โถลงโถโอ้
ประสบการณ์แล้ว
ชายชายเขาหน่อย
นั่งกับพื้นเลยนั่งกับพื้นเลยนั่งกับพื้นเลย นั่งกับพื้นเลยนั่งกับพื้นเลย ไม่ต้องใส่เราขึ้นไปนี่หรอก
เดี๋ยวขยับขยับมานั่งตรงนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยตรงนี้สว่างไหมขยับมานี่ นี่ขยับมานั่งนี่เดี๋ยวชี้แจงตรงนี้นะ
ปืนปืนปืน
อันนี้ปืนเราใช่ไหม
ครับผมซื้อมาครับเออโอเคน้าก็ให้น้านั่ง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 
ขายทาง เฟซใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามีคนเพื่อนมีคนต้องการต้องเลยเพราะว่าตอนนี้เราก็ผมไม่ไม่ได้เอาไปขายผมฝากมาขายอีกทีนึง
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ประกันตัว
เอ๊ะผมว่า ยาบ้าก็มีปืนก็มี
แล้วแล้วพี่มีปืนกี่กระบอก
จริงๆก็บอกผมเพิ่งมาอยู่ครับผมมีเดียว
อ๋อ
ผมมีครับ